สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้วันอังคารค่ะที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามสิบนาทีนะคะบ่ายสามโมงสิบนาทีของวันนี้ค่ะจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม จะนำแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนมาฝากคุณผู้ชมค่ะ มีเซียนใดแน่กับมีเด่นเดินดียายนางตำลาวเซียนอ้ายแล้วก็แอดจินแล้วก็ของ หนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดหาเซียนเนาะหาเซียนค่ะคุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆค่ะวิเคราะห์ไปน้ำเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะคุณผู้ชมให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะลาวพัฒนาวันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม แปด เก้า ศูนย์ สามตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัวถึงสองตัวค่ะบางงวดมาสองตัวนะคะมาทั้งสองทั้งสามกับมี่นะคะแต่ตอนนี้เดินดีมากค่ะคุณผู้ชมเด่นเดินดีงวดที่ผ่านมาก็เข้าเหมือนกันค่ะ งวดก่อนนี่ก็เข้าสองตัวค่ะคุณผู้ชม งวดของวันที่เจ็ดก็เข้าศูนย์ค่ะเพราะว่าเข้าสองศูนย์เนาะ ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวลาวก็ให้มีสามตัวนี้ติดนำค่ะคุณผู้ชมมงคลค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมยายนางตำลาวค่ะให้ศูนย์กับสี่งวดที่ผ่านมาเข่าศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแล้วกับตัวจับคู่เขาตัวกราฟค่ะศูนย์สองสูตรนี้เขาตัวกราฟค่ะคุณผู้ชม สูตรนี้เข้าตัวกลับตลอดนะคะงวดที่ผ่านมากับเขานะคะงวดนี้กับเขาอีกค่ะคุณผู้ชมของยายนางตำลาว อ่าแอดจินค่ะเข้าแค่ตัววิ่งนะคะคุณผู้ชมของแอดจินเข้าตัววิ่งแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าตัววิ่งได้ถ้าคุณผู้ชมลูดก็ผ่านด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้บ่ได้ลูดเนาะ กะยานมันไปไกลค่ะคุณผู้ชมเอาเจาะเจาะอย่างเดียวเลยนะคะก็ขอโทษขออภัยค่ะที่แนวทางมันหลุดเนาะ ของเซียนอ้ายก็หลุดเช่นกันค่ะไม่มาซากตัว ตามต่อของหนวดใหม่เด้อค่ะคุณผู้ชมของหนุ่มภูพานก็ไม่เข้าเหมือนกันค่ะหลุดคือกันเนาะค่ะเนาะเอาแนวทางมีเข้ามีหลุดสิล่ะค่ะคุณผู้ชมกะเบิ่งเบิ่งไปน้ำกันเอาค่ะว่า <coughs> สี พาตัวใดไปเที่ยวลาวเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอยากม่วนอยากซื่นกะปรึกษาหารือกดไลค์กดแชร์ให้หมู่พวกเบิ่งนำค่ะคุณผู้ชมจะได้ปรึกษากันเนาะว่าตัวใดมาบ่มาเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เป็นกำลังใจให้กับแอดจินนำค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ออดออดแอดแอดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งค่ะเก้าศูนย์หนึ่ง อัน เดี๋ยวจักหน่อยจะหาช่องใหม่เด้อค่ะคุณผู้ชมฝากช่องใหม่นำเด้อค่ะเป็นช่องนำเที่ยวนะคะเดี๋ยวอาจจะเฮ็ดช่องนำเที่ยวดีกว่าเพราะว่าแอดจินไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วค่ะมันมันเซ็งเซ็งอยู่แล้วนะคะ คิดค้นหาแนวใหม่ที่ฝากฝากคุณผู้ชมสำหรับผู้ชื่นชอบเนาะค่ะเพราะว่าแนวทาง เกี่ยวกับเลขนี้บ่ปานใดค่ะคุณผู้ชมยังไม่มีรายได้เลยทำให้เสียเวลาเนาะ ค่ะคุณผู้ชมเด่นเดินดีเก้าศูนย์หนึ่งงวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วก็แปดเก้าศูนย์เนาะเก้ากับศูนย์ยังมาอยู่งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีศูนย์ติดอีกอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าคิดว่าจะมาหนึ่งพีเดหลายกว่านะคะ เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งค่ะเป็นแนวทางลาวพัฒนาสามตัวนี้ต้องมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะคุณผู้ชม เดินดีอยู่ค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมผู้ใดจะไปลาวพัฒนากะให้มีสามตัวนี้ติดน้ำจักอันนะคะมักตัวใดก็จับมาใส่กับเก่ากับศูนย์กับหนึ่งนี่แหละค่ะอันนี้บางคนเพิ่นอาจจะว่าเอาไม้ไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะคุณผู้ชมยังบ่เข้าใจบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์บ่เป็นบางคนเพิ่นก็ เก่งแต่เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งสินะคะคุณผู้ชมก็คือสมมุติว่าคุณผู้ชมมีตัววิ่งเด่นๆอย่างของใครเป็นตัววิ่งที่ไม่หลุดจังซี่นะคะคุณผู้ชมเอามาจับใส่เลยค่ะจับใส่สามตัวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปกลับนำแค่นั้นบนล่างเนาะค่ะเราก็จะได้บ่พลาดโอกาสดีๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอา อันนี้แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางก็คือแนวทางนะคะไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะเข้าจะหลุดนะคะ ค่ะแอดจินงวดนี้ค่ะวันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดค่ะให้วิ่งสามกับหนึ่งเป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ จับคู่มีทั้งหมดหกคู่ด้วยกันค่ะสองตัวหกคู่ค่ะมีสามหก หนึ่งสาม สามเก้า ห้าหนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเน้นสามเก้า ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง อ่าสามนี่เน้นสามเก้าค่ะคุณผู้ชม หรือไม่ก็เอาตัวนี้นั่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งสามนี่อาจจะมาสามหนึ่งก็ได้เลย อืม สิขอมกับวันเข้าพรรษาพอดีเนาะค่ะคุณผู้ชมวันที่สิบวันเข้าพรรษาค่ะ ก็ไปวัดไปว่าแล้ววันที่สิบเอ็ดก็โอ้ยได้เที่ยวลาวกลับมาแล้วก็ของติดไม้ติดมือไปวัดเนาะค่ะคุณผู้ชมพอได้มีแนวสื่อ แนวใส่บาตรใส่พกเนาะ ค่ะคุณผู้ชม สามหก สามเก้า สี่เก้า หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งก็เน้นถึงหลักหนึ่งเน้นเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสามเนี่ยเน้น คิดว่าต้องเป็นสามเก้า <coughs> เอาความฝันมาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ ฝันมาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ฝันอย่างว่าติค่ะฝันว่าเมื่อคืนหมาดๆเลยค่ะคุณผู้ชม อ่า ไปวัดภูผายาวมากค่ะคุณผู้ชมจำความฝันแม่นๆสองสามมือมาเนี่ย ฝันว่า หลงทางค่ะไปนำภูเขาค่ะคุณผู้ชม หลงทางไปนำภูเขาแล้วบัดนี้อันก็เลยไปเห็น หลงทางไปกะว่าจำทางได้อยู่ว่าต้องมาทางนี้แต่มันไปหลงค่ะ รู้ว่ามันสิหลงมันมีสองสองทางสองเส้นนะคะแต่ก็ไปเลือกอีกไปอีกเส้นหนึ่งพอไปเส้นหนึ่งแล้วเราก็ไปถามคนเขาก็บอกไปมันเป็นทางสุดเป็นบ้านคนมันเป็นทางตันสุดบ้านคนก็เลยบ่ไปต่อค่ะคุณผู้ชมพอบ่ไปต่อก็เลยกลับขึ้นไปถามคนให้ได้จะหารถรับจ้างไปส่งให้ได้พอไปเรียกรถรับจ้างรถรับจ้างก็เหมือนกับขายของอยู่อย่างประมาณนี้ค่ะ อ่า ดอกไม้งามๆ ผลไม้ก็งามๆที่เพิ่นขายค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าขายของอยู่ ก็เลยย่างหนีจากเพิ่นเพราะว่าถ้าว่าขายของเนาะค่ะ อีกอย่างเป็นคนแปลกหน้าก็เลยย่างหนี อันนี้บอกยากจังเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมนี่คือความฝันบางทีมันอาจจะมาก็ได้นะคะ ถ้าพูดให้จบเนาะ แล้วก็ พอกลับขึ้นมาแล้วไป ได้บอกเขาว่าจำได้แต่ว่าซอยเจ็ดสิบเอ็ด ซอยเจ็ดสิบเอ็ดถนนเจ็ดสิบเอ็ดมันอยู่ไส เว้าดูดูค่ะคุณผู้ชม เขาก็เขาก็ซี้ไปแต่ทางคุณอีกเส้นหนึ่งนั่นแหละแต่มันบ่บ่เห็นทางมาซอยเจ็ดสิบเอ็ดนะเพราะกำลังจะมาก็เห็นเหมือนเหมือนคนมีไป นั่งดูร่างทรงอย่างประมาณนี้แหละค่ะก็ผ่านบ้านเขาเจ้าก็เลี้ยวเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะก็ก็ผ่านมาอีกค่ะคุณผู้ชมก็ถามเขาเจ้าสิไปให้ได้คือเจ็ดสิบเอ็ดเนาะค่ะก็เลยคิดว่าเจ็ดสิบเอ็ด กลับไปกลับมาอยู่หันก็เลย เอาเพิ่มขึ้นนำค่ะคุณผู้ชมก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละกลับเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้ลาวพัฒนาของแอดจินฝากความฝันค่ะตะกอนฝันแม่นเด้นะคะอันนี้เว้าสู่ฟังนะคะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะของยายนางตำลาวค่ะงวดที่ผ่านมากับเขาอยู่แล้วศูนย์สองเนาะค่ะ ของยายนางเข้าศูนย์สองต้นคลิปเอาเบิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมย้อนไปเบิ่งก็ได้ค่ะ ศูนย์สองอยู่ไสเนาะของยายนาง อ่าเข้าศูนย์สองแล้วบัดนี้ก็เลยเข้าต่อค่ะบัดนี้มาเข้าต่อ สามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสี่สามห้าสี่ห้าค่ะ ตัวใดสิมาค่ะคุณผู้ชมงวดนี้นะคะสูตรนี้เคยเข้าบนล่างนะคะคุณผู้ชมงวดก่อนนะคะงวดวันงวดวันพุธเข้าบนล่างวันศุกร์อ่าเอ้ยวันศุกร์เข้าบนล่าง เก้าเจ็ดห้าเจ็ดเนาะเข้าบนล่าง แล้วการ เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเข้าบนล่างแล้วก็มางวดเมื่อกี้เข้าศูนย์สองค่ะแล้วมางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะแคปหน้าจอนะคะของยายนางตำลาวค่ะ มีทั้งหมดหกคู่ไปกับบนล่างค่ะเนาะ ของหนุ่มภูพานนะคะหนุ่มภูพาน ลาวพัฒนาหนุ่มภูพานสี่ เก้าศูนย์แปดสี่ตัวต้องมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะบางที่มาสาม รัฐบาลไทยบ่พลาดค่ะคุณผู้ชม ส่วนลาวพัฒนามีเข้ามีหลุดช่วงนี้หลุดบ่อยมากนะคะ ก็คือสี่เก้าศูนย์แปดต้องมาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ จับคู่ค่ะห้าศูนย์สี่ศูนย์แปดสามเก้าสามแปดสิมาบ่ค่ะคุณผู้ชมแปดก็พักโดนแล้วเด้สี่กับแปดนี่พักนานแล้วค่ะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งกับสอง สองขึ้นมาได้มาดีแถวหกก็มาได้มาดีเจ็ดก็มาคักมาแน่ค่ะคุณผู้ชมศูนย์ก็มาคักมาแน่ อัน อันอื่นไม่ค่อยมาค่ะสามมาเบาๆสามมาเบาๆแล้วการ หนึ่งหนึ่งกับเบานิดนึงค่ะหนึ่งกับสามมาพอๆกันแต่ว่าสี่กับแปดนี่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนหกนี่มาดูบักคักเลยค่ะศูนย์กับมาคักมาแน่ เจ็ดกับมาคักมาแน่มาได้มาดีค่ะคุณผู้ชมงวดนี้สิมาตัวนี้บอกกับแคปหน้าจอด้วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะของเซียนอ้ายนะคะเซียนอ้ายหนุ่มภูเอเซียนอ้ายให้เก้ากับศูนย์เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมบนล่าง เก้ากับศูนย์เป็นตัววิ่งบนและล่างค่ะเลขติดเก้ากับศูนย์ก็สาม สี่ ห้า แปดนะคะสาม สี่ ห้าแล้วก็แปดจับคู่ค่ะสองตัวบนล่างจับคู่สองตัวบนล่าง มีทั้งหมดแปดคู่ค่ะ ก็มี เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้ายนะคะเพิ่นก็เคยเข้าดีอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ขอแนะนำเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาก็มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะกระเทือแนวทางเขาให้พี่ให้น้องเห็นนำเนาะค่ะเนาะให้คนที่อ่าชื่นชอบนำกันได้เห็นนะคะคุณผู้ชมบางคนเพิ่นอาจจะเข้ามาบ่ถึงเพราะว่าช่องมันน้อยนะคะมันไม่ดังค่ะคุณผู้ชมช่องไม่ใหญ่เหมือนเพิ่นเนาะเฮ็ดไปตูๆไทยๆไปปีสองปีแล้วค่ะคุณผู้ชมมานั่งเขียนงอกๆนี่ดมกินเคมีอยู่แต่ยังบ่ลุ่งอยู่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแนวทางแล้วก็ให้ความสนใจแล้วค่ะให้กำลังใจกับจินตนาค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ